Brookhaven อัปเดตแล้ว น้องๆหลายคนอาจจะรู้แล้วนะคะว่า Brookhaven เนี่ยได้อัปเดตอะไรบ้าง คลิปนี้พี่อาจจะลงช้าไปกว่าเพื่อนมากๆ เพราะว่า Brookhaven เนี่ยได้อัปเดตตั้งแต่วันที่ 21 แต่พี่มาลงวันที่ 23 โอเค เพราะว่าพี่ยุ่งอยู่กับการปั้น map ที่ไม่ค่อยเห็นพี่ลงคลิปเนี่ย นั่นก็เพราะว่าพี่มัวเอาเวลาไปปรับปรุง map ของพี่ให้แบบน่าเล่นแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิม โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ การอัปเดตมีอะไรบ้างปะ ไปดูกัน อัปเดตที่หนึ่งนั่นก็คือเรือโจรสลัด พี่ก็ได้ซื้อ game pass เรือโจรสลัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วปะลองกดดูว่าจะเป็นอย่างไร กดปึ้ง อ้าวอ้าวอ้าวเอ้ย ไม่ลงน้ำเฉย อุ้ย ลงน้ำหน่อยสิ การอัปเดตก็จะมีเรือโจรสลัดแบบฟรีไหนล่ะ โอเค นี่แบบฟรี อันนี้แบบพรีเมียม โอ้โห แบบเติมนี่ลำใหญ่กว่าแบบฟรีมากๆเลย โอเค ว่าแต่ทำไมมันขยับกระดึบกระดึบเองแบบนี้เนี่ย เรือลำนั้นนี่เราสามารถกดออกได้ไหม ยิงทิ้ง ยิงทิ้งเลยเรือลำนั้นยิงเลย โอ้โห นี่ก็มีห้องหนังสือ ห้องหนังสือก็จะมีแผนที่ แผนที่สามารถกดได้ไหม กดได้ไหม ไม่ได้ เก้าอี้ล่ะ นั่ง นั่งแล้ว ไม่มีอะไร มีอะไรใต้เก้าอี้ไหม ไม่มี โอเค ตัวนี้ก็ไม่มีความลับอะไร แล้วชั้นหนังสือล่ะ คลิกไม่ได้ โอเค ไหนข้างล่างมีอะไรบ้าง โอ้ ข้างล่าง ข้างล่างมีคุก อุ้ย คุกสามารถเปิดได้ด้วย แล้วก็ขังคนได้ ขังคนได้ก็คนก็สามารถออกเองได้ โอเค โอเค ไม่มีตู้เซฟเลยเหรอเนี่ย อันนี้ล่ะ สามารถกดคลิกยิงได้ โอเค ไม่น่าจะมีตู้เซฟนะทุกคน ข้างบนนั่นดูเหมือนว่าเราสามารถจะขึ้นไปนั่งได้นะ อุ้ย สามารถไต่ขึ้นไปได้ด้วย นี่ โอ้ ยืนเท่ โคตรเท่ นี่ก็เป็นลูกศรสีเขียวแล้วก็มีไว้ให้เราขับสีรถ อ๋อ สามารถเปลี่ยนสีใบพัดได้ โอเคค่ะ อัปเดตเรือโจรสลัดก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีห้องหนังสือ คุกใต้ดิน แค่นี้ เนี่ย ห้องหนังสือแค่นี้ โอเค ศูนย์พักพิงสัตว์มันน่าจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนที่เขียนว่า Hospital ตรงเนี้ยทุกคนเป็นรูปตีนอะไรสักอย่างหนึ่งปะ ขึ้นมาแล้วก็เจอสถานที่พยาบาล กดอ๋อเขียนอะไรสักอย่างหนึ่งมีอะไรให้กดไหมแถวๆนี้ใต้เก้าอี้โอเคไม่มีป้ายนี่ล่ะมีความลับอะไรไหมไม่มีเก้าอี้นี่ก็สามารถมานั่งรออุ้ยท่านั่งอุ้ย ท่านั่งโคตรน่ารักเลยทุกคน นั่งท่าอะไรวะเนี่ย นั่งได้2 คน <laughs> โคตรน่ารักเลย เดินเข้ามาข้างในก็จะเป็นก๊อกน้ำที่สามารถเปิดได้แล้วก็ไม่สามารถล้างมือได้เช่นเคยโอเคเดินเข้ามาก็จะเป็นกรงขังสัตว์ป่วยโอ้ น้องป่วยอาหารเน่าปะเนี่ยมีน้ำแล้วก็อาหารสีดำคงจะเน่าอ่ะทุกคนกรงนี่ล่ะไม่มีใครเอาสุนัขเอาแมวอะไรมารักษาแถวนี้ใช่ไหมโอเคกรงว่างๆนี่ก็คงเอาไว้ให้เราเอาน้องแมวแล้วก็น้องหมาไว้ในนี้ละสิอุ้ยแมวหัวโผล่อยู่นี่ไปก่อนนะอยู่นี่ไปก่อนนะทุกคนแม่ไปละโอเค ตรงนี้ก็เป็นห้องพยาบาลที่เป็นกล่องอะไรไม่รู้อันนี้น่าจะเป็นสเปรย์ฉีดแอลกอฮอล์นะโอ้ตรงนี้ก็น่าจะเป็นสายน้ำเกลือนะทุกคนงอโต๊ะแล้วก็ตรงนี้เป็นเครื่องมืออะไรบางอย่าง มีความลับอะไรไหม ตรงนี้ก็เป็นยาให้น้องหมาน้องแมวโอเค ที่รักษาสัตว์เลี้ยงก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนไหนมาดูซิว่าตรงนี้คืออะไร ปึ้ง ว้าวเป็นสถานที่พักพิงสัตว์น่าจะใช่นะทุกคนเป็นสถานที่พักพิงสัตว์ ไหนสามารถกดได้ไหม อุ้ย สามารถอุ้มได้สามารถอุ้มได้ปิดกรงปิดกรง เดี๋ยวน้องจะออกมาอุ้มอุ้ยน่ารักตะมูตะมีมากเลยทุกคน อันนี้ถ้าอุ้มที่สอง ถ้าอุ้มที่สามหลับตาไหนลองอุ้มตัวเล็กๆหน่อยสิว่าจะเป็นยังไง อุ้ยน่ารักน่ารักมากถ้าอุ้มที่สามแล้วโอ้ยหลับตาถ้าอุ้มที่สามนี่ก็จะเป็นหลับตานะคะหลับตาทุกตัวอุ้ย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 กรงนี้สามารถหยิบได้ทุกคน นี่ใครที่จะพาน้องหมาน้องแมวมาหาหมอก็ใส่กรงนี้มาได้ มีอะไรอยู่ข้างในปะเนี่ยน่าจะมีนะตัวดำๆเนี่ยข้างในน่าจะเป็นน้องหมาตัวเล็กๆกล่องนี้น่าจะหยิบได้อุ้ยหยิบได้จริงด้วยเป็นกล่องใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงเป็นน้องแมวหนวดแบบนี้ต้องน้องแมวแน่ๆเลยกล่องเล็กเป็นน้องหมากล่องใหญ่เป็นน้องแมว วิน้องเขามองหน้าเราด้วยอยากให้เราไปเลี้ยงเสียใจด้วยนะบ้านพี่มีแมวตั้ง8 ตัวเสียใจด้วยพี่ไม่รับเลี้ยงเพิ่มสงสารน้องเขานะคะทุกคนดูสิน้องเขากินอะไรก็ไม่รู้เนี่ยสีดำเนี่ย งั้นเราก็จะเอาของดีๆให้น้องเขากินนี่อ่ะไปกินนี่นะของดีเอาไปกิน โอเคเอากระดูกไปด้วยน้องแมวชอบปลาเอาปลาไปกินนะกินให้อร่อยนะคะน้องเหมียว ไปแล้ว ตรงนี้ก็สามารถนั่งได้กี่คน1 2 3สามารถนั่งได้3คนโอเคใครที่จะมารอรับสัตว์เลี้ยงไว้เลี้ยงเนี่ยก็มานั่งรอตรงนี้ได้ โอเค ต้นนี้มีความลับอะไรไหมทุกคนไหนดูหน่อยสิเมาส์ไปชี้ไม่ขึ้นรูปมือ ขึ้นแต่แผ่นป้ายป้ายจดอะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่ป้ายเขาเรียกว่าสมุดจดงานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่ เหมือนกับว่ามีน้องคนหนึ่งกำลังกินน้ำอยู่เลยคลิกน้อง อ๋อ อุ้มออกมาได้แต่ยังครบ3ตัวอยู่เลยในกรงเนี่ยอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่เขาอัปเดตนะคะเขาได้เอาน้องๆเนี่ยมาไว้ตรงนี้ให้เราสามารถอุ้มออกมาได้ไม่ต้องขึ้นมาตรงนี้เพื่อหยิบน้องเราก็สามารถเรียกจากกระเป๋าได้ตรงนี้พ็อปนี่ก็เป็นเพียงสามารถวางได้เฉยๆใช่ไหม สามารถวางไว้ได้เฉยๆแต่ไม่สามารถเก็บอะไรน้องได้เป็นแค่โมเดลเฉยๆงั้นเราจะเอาน้องตัวนี้ไปโอเคน้องเราจะรับเลี้ยงน้องเหมียวตัวนี้ปะ ไปด้วยกันไปกับแม่ โอเคค่ะทุกคนการอัปเดตเนี่ยก็มีไม่เยอะเท่าไหร่ก็จะมีเรือโจรสลัดน้องหมาน้องแมวสามารถอุ้มได้คลินิกสัตว์เลี้ยงที่รักษาสัตว์แล้วก็ศูนย์พักพิงสัตว์ก็จะมีเพียง4อย่างด้วยกันที่เห็นนะมีเพียง4อย่างด้วยกันโอเคค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายอุ๊ยน่ารัก น่ารักมากๆเลย